ณ ปัจจุบันนั้น มนุษยชาติได้ให้กำเนิดเครื่องมือที่มีชื่อว่า Ai I I I มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งนั่นลงมาถึง การแย่งงานของมนุษย์เช่นเดียวกัน แต่ว่านะ ไม่มีอะไรสามารถทดแทนครอบครัวได้หรอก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 ทำเสียงเอ็กโคทำไมวะเนี่ย เอาล่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับกับคนกลับเข้ามากันอีกแล้วนะ กับช่อง G_O หรือว่า Go นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ของเอ่อนักแข่ง vs Police AI นะนะ ซึ่งมันเป็น map ที่แบบ มันจะเอาเอา AI เนี่ยมาขับรถกับเรา ก็คือแบบมันจะสุ่มว่าเราจะเป็นนักแข่งหรือ AI เฮ้ยไม่เราจะเป็นนักแข่งหรือตำรวจ มันก็แทบเป็นศัตรูนะก็มันไอ้ยี่กดอธิบายเข้าใจยากว่ะ เราจะได้ขับรถสู้กับไอ้พวก AI พวกนี้อะนะคือแบบโอ้โหมันค่อนข้างน่าสนใจในระดับหนึ่งเลยอะนะซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟส่วนรวมก็อาจจะมี AI ผสมกับคนไปแต่ว่าเล่นไปสักนิดนึงก็อาจจะแบบไปลอง AI ล้วนไงทุกคนโอ้โหไหนว่า AI จะมาแย่งงานนะขอชมหน่อยนี่ว่ามันจะมาแย่งงานได้ถึงไหนกันเชียว นั่นแหละนะผมก็แอบมาเล่นมาสักนิดแล้วก็ค่อนข้างจะสนุกเลยนี่กูไปซื้อรถมาแล้วราคาพันกว่าบาทเลยค่อนข้างแพงเลยนะใครอยากจะซื้อก็ เออก็ซื้อนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> ก็จะพูดทำไมอย่างคุณเนี่ยเอาล่ะมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็นตำรวจหรือว่านักขับรถโอ้เป็นตำรวจเออได้เลยให้ได้โชว์เอง ว่านักขับที่แท้จริงเป็นยังไงเอ้ยกด skill กดกด F ทำอะไรได้โอ้ยกด F ไซเรนได้เหรอไอ้บ้าตอนเล่นเมื่อก่อนไม่เห็นมีงี้ <laughs> ตอนเล่นเมื่อก่อนไม่เห็นมีงี้เอาละเราจะเริ่มทำการจับคุมได้เปิดไซเรนไซเรนนี่คือเจ้าหน้าที่เองแหละไอ้นางคือเป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะต้องทำแบบให้รถมันพังไม่แน่ไม่ก็รถมันหยุดมาถึงจะชนะนะเอาจบแล้วเอา <laughs> อะไรวะเออแล้วก็ตำรวจเนี่ยจะมี phase แต่ละ phase ต่างกันนะทุกคนแบบ phase แรกเนี่ยอาจจะยังใช้ไนโตไม่ได้แต่ phase ที่สองอาจจะใช้ได้นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเอ่อสมเหตุสมผลดีเพราะว่าโจรมันมีคนเดียวไงนั่นแหละนะเฮ้ยเอาเมื่อกี้กูไปทำไอ้นี่มาอยู่ก็ได้เป็นเดลาโชว์ละพลังของครอบครัวเนี่ยไม่มีวันถูกแกแย่งงานได้หรอกไอ้ลูกหมาเอ้ยอะไรเหมือนโอ้ด้วยต้องทำภารกิจสำเร็จด้วยเหรอโอเคได้เลยเงยแม่งความเลยแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยมันตามมาแล้วโอ้เปิดในโตเจ็ตไดรฟ์โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเปิดมาเอาเลยเหรอตำรวจเวอร์ไปเป้าตำรวจเวอร์ไปเป้าโอ้ตีฟตีฟโอ้กูมาอยู่หน้าสถานีตำรวจอืมอะไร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 ตำรวจอะไรโอ้มึงมึงจะเอากันเวอร์ไปไหนเนี่ยเฮ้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 ยยังยังไม่ยังไม่ตันยังไม่ตันเอาตันแล้ว กูยังไม่ได้เริ่มไหนเลย อืมโดนจับเลย <laughs> ตอนนี้ดอมไปแล้ว <laughs> อืมมันไม่สำคัญหรอกว่า เอ ไอ หรือคนจะขับอยู่หลังพวงมาลัย มันสำคัญที่รถต่างหากไม่เกี่ยวกันเลย โอเคทุกคนผมมาเร็วนะ รอบนี้ผมมาเออมาคนเดียวนะ เนื่องจากเมื่อกี้แม่ง <laughs> เมื่อกี้เอเออมันมันมีคนเยอะมากเกินไปก็เลยแบบ นั่นแหละนะคือคนมันเยอะทุกคนเข้าใจไหมก็เลย แบบ มันไม่ใช่ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง นี่รอบนี้แหละ ขอลองหน่อยเดี๋ยวว่า เอ ไอ มันจะสับไหนกันเชียวอะฮะ มันจะสู้ความเร็วของดอมดูผู้นี้ได้ยังไง โอ้โหโลนนิ่งไม่ได้มาได้ได้มาง่ายๆนะไอ้น้อง พี่โชว์ประสบการณ์อันโชกโชน Let's go อืมเวลาถึงสามนาที โอ้โหซื้อรถคันนี้มาแรงเสมอ อะไรภารกิจแรกเราต้องทำอะไรอ่ะ เอ่อทำการวิ่ง วิ่งบนไหน โอ้จีสกังฟูเอาแต่อ่านภารกิจเหรอ เออถึงความเร็ว ก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่ว่า ชน นี่ไง นี่ทุกคนสามารถชนเพื่อแบบเอาไม้มาชน โอ้ยแม่งกำลังอธิบาย แล้วแบบสามารถชนเพื่อล้มต้นไม้มาทับตำรวจได้ด้วยนะ ดีฟดอมดูไปเลยจ้า เอาแหละเราจะทำการข้ามสะพานโค้งได้ยังไงกัน นี่นี่คำว่าไฟมือ เอาละเอาละเอาละเราต้องไปไหน ทุกคนอาจจะมึนหน้าจอนะผมอาจจะขออภัยอุ้ยขับงี้ได้เหรอก็เอาดินี่กูดูถูกเลย เฮ้ย ตามมาตามมา ตามมาเลยนี่ โอ้ ความความความแย่แล้ว โอ้ยทำการชนดีโอ้ย โอ้ยต้องกูต้องขับรถชนคนสามคนเหรอ ให้ตายเหอะโอเคต้อง เก็บเมื่อกี้เก็บอะไรเก็บเงินปะไม่รู้ไม่รู้ทุกคนมันเหมือนมันจะมี ability ด้วยนั้นเราต้องกดเออโอ้ กด Q ability ปล่อยใช้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเอาละมึงเต็มตัวตาย โอ้ กูขอโทษขอโทษมันเป็นภารกิจกูต้องทำนี่มึงตัวสุดท้าย ขับช้าขนาดนี้มึงขับเท่าไหร่เนี่ยฮะมึงขับเท่าไหร่เนี่ย ไปละจ้า นี่โอ้ตีฟตีฟมึย ตีฟอ้อโอ้โอ้เกือบรู้ว่าจะไม่ชนไม่ชนจะได้ ไม่รอหน้าติด ไป แย่แล้ว เอาเอาตายเลยแควไอเหรอ ไอ้บ้า เฮ้ยไอ้บ้ากูแพ้ไอ้แย่เลยคนวิกฤตแหละ ไอมันจะแย่งงานเราคงจริงแล้วแบบเฮ้ยใจใจเย็นๆพี่บ่าวกูเจ็บเป็นนะ แม่งมาใหม่ดิเมื่อกี้ถือว่าอ่อนให้เสยรอบนี้ผมจะไม่ทำตามภารกิจแล้วเพราะว่าแม่งภารกิจเป็นยากเกินไป ไม่ไม่จริงๆภารกิจก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก <laughs> นี่ไงโชว์ฝีมือไปดิ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยมาเร็วจังวะ อ้าวก็ตามมาก็ตามมาตอนนี้ดอมสเลเยอร์แบบเดี๋ยวนะมันชื่อดอมสเลเยอร์โอ้ยมันดักหน้า มึงโหดมากไหมวะ เครื่องจะพังเครื่องจะพังไอ้บ้า โอ้ยเอาตัวตรงนี้สถานีตำรวจเหรอก็ว่าอยู่ทำไมมันมาดักหน้าเร็วจังโอเคโอเค อืม ตามมาถ้ากล้าตามแล้วก็ ฮิฮิอ้าวหลอกกับหมุน <laughs> โดนหมุนเข้าให้ไหมล่ะฮะโดนหมุนเข้าให้เฮ้ยอันนั้นคืออะไรยาอุ้ยอัปเกรดยาสวย เงิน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 โอ้ my god โอ้ my god อะไรอะไรเฮ้ยมันตึงจังวะ เฮ้ยสลัดไม่หลุดสลัดไม่หลุด อะไรชนให้ไหมชนให้ไหมอืมเฮ้ยกูตำรวจ อืมใช้ speed speed ในการเร่งหนี ไม่ god โอ้ my god โอ้ยชิ้นนี้ก็ชนแม่นจังเลย ชนแม่งจังเลยอืมไม่รู้ซะแล้วว่าฉันคนนี้เป็นใคร ฮะโอ้ย เอ้ยได้อยู่ยังได้อยู่นี่เขาว่าเทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิค เทคนิคล่อชนไอ้นาง
The roadblock was not successful.
ไม่ตามมาวะเอาตามตามอย่างตรงนี้ไงนี่กูรีบรีบเลี้ยวเขาให้
Too much destruction in the city.
นี่ต้องทำโชว์ทำลายสักหน่อยเฮ้ย ดีบเก็บสองเก็บหนึ่งเหรอไม่เป็นไร โอ้ยมันก็โอ้ยมันเร็วจังว่าตำรวจมึงแหลกเครื่องไหนเนี่ย แย่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ไอ้ว่ามาเร่งตัวทันด้วย แย่แล้วแหละ
Stay on the driver. My vehicle just got disabled.
อ้าว ตอนนี้ หนีดีกว่า หนีดีกว่าโอ้ยเครื่องไม่พังเลยอ่ะคือแบบเก่งมากตอนนี้ tier สอง สามวิสุดท้ายเอาไงจะมาไหมจะมาจับไหมโอ้ไม่จับเลยไอ้บ้าก็ไม่เห็นเก่งนี่ด้วยว่าไอ้สองเกมแรกกูแค่ test แค่นั้นแหละถ้ากูไม่ test แล้วก็พวกมึงก็ไม่ได้กินตั้งแต่เกมแรกแล้วน้อง เหี้ยโคตรขี้โม้เลยอ่ะทุกคนรอบนี้ผมเพิ่มให้พวกมันห้านาทีเลยคือแบบดูถูกกันเต็มที่แบบโหแค่สามนาทีพวกมึงก็ไม่เอาไม่กูไม่อยู่แล้วอะ ภาษาอะไรกับห้านาทีวะฮะ คือให้ทั้งตำบลเลยก็ว่าได้ โอเคกูขอโทษอุ้ยอุ้ยเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ อ๋อ เฮ้ยไม่ไม่ใครตามมา ไม่ข้าม นี่จุบจุบจุบข้ามนี่ไงไอ้บ้าข้ามแล้วความทับเพียอะไรเราโอเคโอเคไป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 ลุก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  ไปเลยจ้า ไปโอ้โหมีการฟิปคือใช้ได้จำกัดด้วยนะแม่งเอ้ยหงุดหงิดมากอ๋อเฮ้ยแล้วมันเจาะที่จอยางหนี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  กลัวแล้ว ถ้าอยากจับมากก็ตามมา ถ้าอยากจับ อย่าละ อย่าละโอ้โอ้ยังปลอดภัยอยู่ เงยหน้าแน่จริงก็เข้ามาเพราะว่าแบบการดีประดับประการแม่งไม่มีใครเอาลงอ่ะโอ้โหดูดิ โอ้โอ้ย มันก็จะชนทุกถี่ทางเลยไงวะอืมเก็บหนึ่งฮะ เก็บสองเฮ้ยนี่ไงอ่านทางออกว่าเฟสสี่แล้ว เฟสสี่เหลือสักสองนาที แต่โอเคตรงนี้ตรงนี้ดีบดีบอืมโอ้โหมึง มึงตลกปะเนี่ยไอ้ชายเงยโม โอ้ยทันอยู่หลบทันอยู่ ก็ต้องสอยมึงกันโอ้ เย่เลยโอ้ยยังรอดอีกเลยมันไปไม่ได้ ไอ้บ้าเฟสห้าแล้วเดี๋ยวนะ เราเล่นสามนาทีไม่มีเฟสห้าไม่ใช่หรอ เออแย่ละ แย่ละเฟสห้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แย่ละเฟสห้าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เฟสห้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ เออโย่ อันตรายมากอันตรายมากเมื่อกี้อ้าโอ้ my god โอ้ยไม่จริงไม่จริงเลือดจะหมดเลือดจะหมด เออเจ๊สกับฟู move move
I won't be able to continue the chase.
นี่นี่ เฮ้ย หนีหนี อะไรนะหนีหนีหนีโอ้เรือเรือครั้งนึงไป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  ใช่แล้วเรือจะหมดทุกคน อ๋อ โอ้ย damage damage โจมตีมันโจมตีโอ้ยยังได้อยู่ยังอยู่หกวิหกวิเคเค ไม่เคอะไรทั้งนั้นแหละตอนนี้ โอ้ยจีสเกิดโอ้ยเก็บเก็บยาเก็บยา นี่ไงมึงทำอะไรกูได้ฮะตอนนี้กูแม่งมียาพิเศษยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะ ปฏิ ยาปฏิ หนี hyperdrive
Try to bring the racer.
ทันปะสามีสามี นี่ไม่เห็นเก่งเลยนี่หว่า เอ ไอจะมาแทนที่เขาทำงานเด้อ ก็ไม่เห็นเท่าไหร่นี่หว่า เอ ไอขับอย่างนี้ได้หรือเปล่าไม่เก่ง เอาเลยคนรอบนี้ผมเพิ่มระดับความยากสุดให้กับตัวเองเลยนะถือว่าเป็นความท้าทายไงสิบนาทีถ้ามึงเอากูลงได้ถือว่ามึงเอ่อถือว่ามึงไม่ชนะเพราะว่าสองรอบเมื่อกี้กูชนะไปแล้วไงเออไม่ไม่มีการชนะอะไรทั้งนั้นแหละ ชนะจริงกูร้องแน่นอน ในตีก็ตามมาด้วยความเร็วรถขนาดนี้ไม่มีทางแพ้ โคตรแมวมึง งึกจุดอ้าวโดนจับเลยเอา ไอ้เหี้ยเหลือตั้งเจ็ดนาทีเขายังไม่เล่นได้ว่าเฟสห้านี่อีกเจ็ดนาทีโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนินจาโอ้ย ไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้นก็ได้มากันตั้งหลายคน ไม่ <laughs> ต้องรุนแรงขนาดนั้นก็ได้ ผมเป็นคนบอบบางนะคุณตำรวจได้โปรดทุกคนคงต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะ ตอนนี้อยู่กับเอ่อมังกรคนขี้คุกกันนะเราจะปิดยังไงเอาปิดไม่ได้โอเคออกมาแล้ว <laughs> นั่นแหละนะ เป็นเกมที่สนุกดีเป็นแบบให้เรา versus กับ Ai ถ้าใครอยาก versus กับ Ai ล้วนๆอ่ะแนะนำให้สร้างเซิร์ฟฟรีมันฟรีแม่งค่อนข้างแบบเอาเลยอ่ะ <laughs> ไม่เอาเกินไปจนกูแทบไม่รอดอ่ะตอนเนี้ย ก็เอาเป็นว่าเอาไว้เจอใหม่กันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน งุน